ดูซิมีคนส่งซิกให้ร้องหรือเปล่า พอเขาหยุดก็เอาแก้เขินจบที่เราเบาที่สุด น้องปายน่ารัก กลัวจะที่ไหนกลัวจะที่ไหนจะดราม่าน้องแซกยังบอกว่า ยุให้ร้องแต่โดนด่าใครจะช่วยแม่ช่วยเองลูกแม่ช่วยเองจัดไป เอ็นดูธนดลก็อยากให้ร้อง ชอบในความจบที่เราเบาที่สุดเอาจริงนะเรื่องนี้น้องออกมาจบเอง ทั้งน้องนุกน้องปายส่วนมาก FC ตีกันน่ะนุกปายจะเป็นคนออกมาจบให้ทุกคนจริงอันนี้เรื่องจริงเลย สาบานว่าไม่อยากร้องสาบานแต่ก็เต้นนะพอเขาหยุดปุ๊บก็แบบ พี่เบิร์ดเนี่ยถูกใจมากถ้าไม่อยากให้ดราม่าต้องร้องเอง จริงยืมมือ FC ไง ยืมมือ FC เราร้องไง ยอมจะที่ไหนแล้วพวกเราไม่ยอมร้องให้สิจ๊ะ ร้องให้สิจ๊ะไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้ยืมมือแต่แม่จัดการเอง เอ็นดูอ่ะ มีคนเขินไหมนะ มีคนเขินไหมนะ เขินเปล่าอ่ะเราอ่ะเขินไหมอ่ะ น้องปายน่ารัก
เอา อะไรนะ
ว่าตอนเล่นเนี่ยช่วยว่าตอนเล่นเชียร์กันตอนโดนด่าใครช่วยเรา
พูดถูกพูดถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แซกมึงจำคำนี้ไว้ให้ดีๆ
ว่า
นะฮะ
จบที่เราเบาที่สุด
อะไรใจพี่เบาจะพ่วงแค่น้องพี่อยากจะร้องบอกน้องจังหู น้องรู้ไหมน้องทำไรไม่ถูก ความสุขบางมีที่ได้เห็นหน้าน้องพี่อยากจะร้องบอกน้องรู้ไหม
มือกลองไม่ตี
บ๊อบโอ๊ตเบิร์ดเอ
ความสุขตายที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขมันมีฮับปงฮับปีดังกินพาปียังมีรอย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจังเขาจีเล่นตัวเนาะบางงานเราถึงจะเล่นไง
เออ
เราเล่นทุกงานไม่ได้
เล่นได้ เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครซะหน่อย
เอา
ไม่ได้เอ่ย
เอา
เราไม่ได้เอ่ยแต่เขาเอ่ยไม่เป็นไร
เอา เอา เอา
รักแร้น้องเลยน้อง
อ่ะไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราไม่ได้พูดอันนี้
สวยแร่น้องเลยน้อง
ใครคือฝ้ายใครคือฝ้าย ฮะใครคือฝ้าย โอ้ยสุขเจ้าก็หานี่ไปทัวร์เนาะ เออ ละแลน้องเว้ย พ่อ
รู้บัตรทำไมถึงไม่ดราม่า
ทำไมครับ
คุณต้องพูดเองฮะ
อารักแลน้องเอ้ย
อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวหัวโขกด้วย นะครับ อ่ะจริงๆผมเตรียมเพลงช้าอีกชุดหนึ่งมาแต่ว่าผม ร้องนอกสคริปต์ไปหมดแล้ว เพลงช้าที่เตรียมมาก็ตัดออกซะ แล้วพวกเราเล่นไม่เต็มสคริปต์สักทีหรอก